วันนี้นะคะวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ โอ้ประมาณ 8 โมงนะคะ สนามหลวงยังไม่มีรถ ไม่ค่อยมีรถเลยนะคะ เราจะไปไหว้พระ 9 วัดกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาถึงสนามหลวงแล้วนะคะ กำลังจะเดินไปที่แรกค่ะ ไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนค่ะ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยของปี 2564 นะคะ ใกล้จะถึงวัดพระแก้วกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา จะไปไหว้ศาลหลักเมืองกันค่ะ ที่แรกนะคะ มาวันนี้ 26 กุมภาพันธ์ ศาลหลักเมืองยังไม่เปิดเลยค่ะ เขาจะเปิดวันที่ 1 มีนาคมนะคะ ไม่เป็นไรให้ไหว้ด้านนอกไปก่อน ไปเข้าวัดพระแก้วก็ไม่ได้ วัดพระแก้วก็ยังปิดอยู่ค่ะ เปิดวันที่ 1 มีนาคมเหมือนกัน นี่เราก็ผ่านป้ายศาลหลักเมืองนะคะ แล้วต่อไปเรากำลังจะเดินทางไปไหว้วัดโพกันค่ะ เดินไปได้นะคะ วัดโพไม่ไกลค่ะ ระหว่างทางที่จะเดินไปวัดโพนะคะ ก็จะเจอ กระทรวงกลาโหมค่ะ ก็ ชมกระทรวงกลาโหม กันไปก่อนนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เราสามารถเดินไปได้นะคะ จากศาลหลักเมืองเดินไปวัดโพค่ะ เสียดายจังเลยวัดพระแก้วยังไม่เปิด ไม่งั้นจะได้ไหว้วัดพระแก้วเป็นวัดที่2แต่ไม่เป็นไรวันนี้ไปไหว้วัดโพก่อนนะคะ ตามมาเลยนะคะเราถึง ถนนท้ายวังแล้วนะคะ นี่ค่ะถนนท้ายวัง เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะคะ เป็น ริมรั้ววัดโพค่ะ
เดินได้แบบสบายๆค่ะ
นี่นะคะ เราถึง รั้ววัดโพแล้วนะคะ ถึงทางประตูที่ทางวัดโพ เปิดให้เข้านะคะ ก็จะเป็นทาง ที่จอดรถนะคะ เปิดประตูเดียวค่ะ ในช่วงโควิดก็จะมีการ คัดกรองนะคะ ก็คือวัดอุณหภูมิแล้วก็ติดสติกเกอร์นะคะ ภายในบริเวณวัดโพนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆ ตอนนี้คนก็ยังมาไม่เยอะนะคะ เดินชม บริเวณวัดกันไปก่อนนะคะ เราจะไปไหว้พระนอนองค์ใหญ่นะคะ เดินไปเรื่อยๆก่อนยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ไม่เคยเข้าประตูนี้ด้วยนะสิ วัดโพตอนเช้าประมาณ8 โมงคนยังไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ มีบริเวณวัด มีป้ายบอกทางด้วยนะคะ ว่าจะไปไหนทางไหน เจดีย์ของวัดโพสวยมากเลยนะคะ สวนหย่อมบริเวณวัด มีฤาษีดัดตนด้วยนะคะ บริเวณวัดโพร่มรื่นมากเลยค่ะ ดูสถาปัตยกรรม กันนะ บริเวณวัดโพนะคะ สามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะ อ้าว นี่ถึงแล้วทางไป ไหว้พระนอนนะคะ ประตู ทางเข้านะคะ นี่ค่ะ พระพุทธไสยญาตินะคะ วิหารพระพุทธไสยญาติ นี่ค่ะ ถึงแล้ว นี่ประตูทางเข้านะคะ ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้านะคะ โอ้ สวยมากเลยค่ะ องค์ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเรามาเดินชมรอบๆพระนอนกันนะคะ โอ้โห พระนอนหรือพระพุทธไสยญาตินะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณทางเท้านะคะ
ที่ รอยพระบาทก็มี
ก็มีรูป ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะเนี่ย คือจะมีรอย ตรงรอยพระบาทนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นทาง พระบาทนะคะ พระนอนองค์ใหญ่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่บาตรกันนะคะ นี่ค่ะเหรียญสำหรับใส่บาตรทำบุญแค่20 บาทค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าเนี่ยเราต้องมาใส่บาตรอันนี้ ว่าบาตรมีทั้งหมดกี่บาทนะคะ ค่ะ มาใส่กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ108 บาทค่ะ แล้วเราก็วางขันไว้ตรงนี้นะคะ ฝาผนังหรือ กำแพงนะคะ ในบริเวณ วัดสวยมากเลยค่ะ ด้านนี้ก็เป็นด้านศีรษะนะคะ องค์ใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ทางด้านศีรษะนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ ใครได้มากราบไหว้ก็เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะคะ ก็ต่อด้วยพระปรางนาคปรกค่ะ พระประจำวัน คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ไม่ได้เกิดวันเสาร์แต่ว่า ผ่านมาก็มาไหว้สักหน่อยนะคะ ในบริเวณวัดโพธิ์ ตอนเดินกลับนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ เรามานั่งเรือนะคะ เพื่อจะไปวัดระฆังกันค่ะ เรือข้ามฟากจากท่าช้างนะคะ คนละ 3.50 บาทค่ะ สามารถ ข้ามจากท่าช้างไปยังวัดระฆังได้นะคะ ไม่แพงค่ะ มาทางนี้ใกล้ที่สุดแล้วนะคะ จากฝั่งพระนครไปฝั่งธนบุรีนะคะ นู่นค่ะ หลังคาสีส้มๆนะคะ วัดระฆังค่ะ ถึงแล้วค่ะวัดระฆัง เดี๋ยวเรือเทียบท่า แล้วเราก็ขึ้นท่าวัดระฆังเลยนะคะ โอ้ไม่มานานมีองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตตรงท่าเรือด้วยนะคะ ให้คนได้มากราบไหว้กันนะคะ ค่ะหลังจากลงเรือนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปภายในวัดนะคะ จะไปไหว้สมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะคะ มีขายลอตเตอรี่เต็มเลยนะคะ ภายในวัดก็จะมีโบสถ์ อยู่สองฝั่งนะคะ ก็ให้คนมากราบไหว้นะคะ แล้วก็มาเสี่ยงเซียมซี พระศรีอริยเมตไตรนะคะ องค์นี้พระศรีอริยเมตไตรค่ะ โบสถ์ฝั่งนี้ก็จะมี รูปหล่อองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ คนได้มา กราบไหว้เพิ่ม จากองค์ในโบสถ์ใหญ่นะคะ ตอนนี้อันนี้จุดนี้ก็จะเป็นการ ถวายน้ำมันตะเกียงค่ะ เพื่อให้ชีวิตรุ่งโรจน์นะคะ ข่าวในบริเวณวัดคนก็จะเยอะกว่าวัดโพนะคะ ที่วัดระฆัง คนจะเยอะขึ้นหน่อยเพราะว่าอันนี้ก็เริ่มจะสายแล้วนะคะ นี่ค่ะ คนรอคิว เติมน้ำมันตะเกียงกันนะคะ แถวยาวเลยค่ะ ก่อนขึ้นเรือไป จะไปวัดอรุณก็ขอกราบ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตองค์ใหญ่ก่อนนะคะ อยู่บริเวณท่าเรือค่ะกำลังรอเรืออยู่นะคะ นี่ก็บริเวณท่าน้ำค่ะสำหรับให้อาหารปลานะคะ หรือปล่อยปลา บริเวณนี้ก็จะมีคนขายลอตเตอรี่ ที่วัดระฆังนะคะ บริเวณให้อาหารปลาค่ะ ก็เป็น ที่ที่ปลาเยอะมากเลยนะคะ หรือมาปล่อยปลาก็ได้นะคะ ขึ้นเรือกันค่ะ เตรียม เรือออกแล้วก็เตรียมไปวัดอรุณกันนะคะ วัดที่เท่าไหร่แล้วล่ะ 2 3 4 วัดที่ 4 ค่ะ วัดอรุณนะคะ นั่งเรือ 3 วัด 30 บาทเท่านั้นนะคะ ไปกลับ ขึ้นจากวัดระฆังไปวัดอรุณ แล้วเดี๋ยวก็จะมีต่อไปวัดกัลยาณมิตรอีกนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราขอไปวัดอรุณก่อนนะคะ นี่ก็เป็นโบชัวที่เขาแจกนะคะสำหรับคนที่จะไปไหว้พระ 5 วัด แล้วก็พร้อมตลาดน้ำนะคะ ราคาคนละ 250 บาทค่ะ ข้างหน้านี้ก็เป็นวัดอรุณแล้วนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ นั่งเรือแป๊บเดียว ก็จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเทียบท่าก่อนนะคะ ถึงวัดอรุณแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ในบริเวณวัดนะคะ คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไป ค่ะ ก่อนจะเข้าวัดนะคะ ไปไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินกันก่อนนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีค่ะ คนมากราบไหว้กันเยอะเหมือนกันนะคะ ใน โบสถ์ก็จะมีองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ให้คนกราบไหว้ เพื่อความ ชัยชนะ ตรงนี้อะไรนะ เป็นแท่นค่ะ แท่นที่นั่ง ของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เอ๊ะเขาเอาไว้ทำอะไรกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ก็เป็นจิตรกรรมนะคะ เดี๋ยว ก่อนที่จะไปดูแท่นที่เขาลอดอุโมงค์ลอดแท่นกันนะคะ มาดูจิตรกรรมฝาผนังแป๊บนึงค่ะ ก็จะเป็น สมัยที่สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงออกรบนะคะ ภาพนี้สวยงามมากเลยค่ะ เมื่อมาไหว้พระเจ้าตากสินแล้วต้องมาลอดแท่น เพื่อล้างอาถรรพ์ แก้ดวงตกด้วยนะคะ เชื่อกันว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและยังทำให้รอดพ้นผ่านอุปสรรคทั้งปวงด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาไหว้พระปรางวัดอรุณกันนะคะ เดี๋ยวจะเวียนเทียน รอบพระปรางทั้งหมด3รอบนะคะ เพราะตอนกลางคืนไม่สามารถมาเวียนเทียนได้นะคะ ถ้าใครมานะคะ วันนี้ พระปรางบูรณะ ใหม่นะคะ สีขาวลวดลายสวยงามมากเลยค่ะ อยากจะขึ้นไปนะคะข้างบนแต่ ขึ้นไม่ไหวจริงๆค่ะวันนี้ ใครยังไม่ได้มาชมรีบมาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะลงเรือเพื่อไปวัดกัลยาณมิตรกันต่อนะคะ 30 บาทเท่านั้นนะคะ ไปกับไหว้พระ3วัดค่ะ 30 บาททริปนี้โอเคมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าเราเนี่ยนะคะ ก็คือวัดกัลยาณมิตรนะคะ อยู่ติดๆกันนะคะ นั่งเรือสบายมากเลยค่ะ เย็นสบายค่ะ ถึงแล้วค่ะ วัดกัลยาณมิตรสวยงามมากเลยนะคะ ก็เป็นวัดไทยผสมจีนนะคะ ค่ะวัดกัลยาณมิตรค่ะ ก็ขึ้นจากเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปไหว้ พระหลวงพ่อซัมปอกงกันนะคะ ที่วัดกัลยาณมิตรนะคะ คนมาไหว้พระ3วัดกันเยอะค่ะ เป็นทริปที่ดีมากเลยนะคะ นั่งเรือ 30 บาทไหว้พระ3วัด ค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ วัดกัลยาณมิตร อยู่ฝั่งธนบุรีนะคะ มีที่จอดรถเยอะค่ะ ถ้าใครมาทางรถนะคะ
ดี ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในโบสถ์กันนะคะ หลวงพ่อโตซัมปอกงนะคะ องค์ใหญ่มากเลยนะคะ หลวงพ่อโตซัมปอกงนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยค่ะ รัชกาลที่3ทรงให้สร้างนะคะ นั่งสมาธิ เสี่ยงเซียมซี แล้วเราก็จะมี ห่มผ้าจีวรด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผ้า เหมือนสายสิญจน์นะคะ เป็นผ้าจีวรพระนะคะ เอาไปผูกเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ผูกข้อมือนะคะ ค่ะเนี่ยสำหรับผ้าจีวรนะคะ เราก็จะมี หลายแบบ สำหรับทำบุญหลายแบบนะคะ ใช้สำหรับไปห่มองค์ หลวงพ่อโต องค์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ 500 บาทก็ได้ผืนใหญ่นะคะ ก็มาต้องมาลงชื่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำบุญหยอดตู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห่ม จีวรเหมือนกันนะคะ สบง 300 บาท แล้วก็ 200 บาทนะคะ สำหรับข้าวสารก็ทำบุญ 100 บาทค่ะ นี่ค่ะ ตู้สำหรับบริจาคข้าวสารนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนมาเราจะต้องจุดธูปแล้วก็เทียนเป็นแบบจีนเลยนะคะ หรือจะเทียนเล่มใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ทำบุญนะคะ จะเป็นเหมือนพิธีทางจีนเลยนะคะ เทียนแบบจีน เนี่ยค่ะ บริเวณรอบๆวัดนะคะ คนก็มาเยอะเหมือนกัน วันนี้ก็อากาศร้อนนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือนะคะ ต้องนั่งเรือกลับไปที่วัดระฆังค่ะ เพราะว่า ระหว่างทางนะคะ นั่งเรือกลับนะคะ ระหว่างนั่งเรือกลับไปวัดระฆัง ทางเรือจะมีให้ทำทานให้อาหารปลานะคะ ที่กรมท่าเรือนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่มีท่าเรือจอด ทางเรือก็จะหยุดให้เราให้อาหารปลาค่ะ ตรงนี้บริเวณนี้ปลาเยอะมากเลยค่ะ แต่ถ่ายไม่ทันนะคะ
นะครับท่านไปทำบุญไหว้พระกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะให้ท่านได้ทำทานนะครับ ให้อาหารปลานะครับ ตรงด้านหน้ากองทัพเรือนะครับ ตรงนี้นะครับมีปลานะครับ แต่ว่าเขาไม่มีอาหารนะครับ เพราะว่าไม่ใช่หน้าวัดนะครับ เราได้มีโอกาสมาลงเรือไหว้พระนะครับ เราก็จะแวะให้ทานกับเขานะครับ ให้เขากินให้เขาอิ่มต่อชีวิตให้เขานะครับ เดี๋ยวผมได้เวลาท่านสัก 2-3 นาทีนะครับ ใครจะทำทานนะครับ เลี้ยงปลาตรงนี้ก็เชิญได้เลยนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับท่านจะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็กราบไหว้สักการะซะก่อนนะครับ ซ้ายมือนะครับ เชิญนะครับ ใครจะทำทานนะครับ เลี้ยงปลานี้ก็ ได้เลยนะครับ ปลานี้ก็เหมือนเลี้ยงปลาของพระเจ้าตากนะครับ
ค่ะ วัดที่ 6 นะคะ วัดมังกรนะคะ หรือวัดเล็กเนียยี่หนึ่งนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ ต้องยืนเข้าแถวตั้งแต่หน้าวัดเลยนะคะ ก็ เกิดปีฉลูพอดีเลยค่ะ ปีชงต้องรีบมาทำนะคะ ปีชง4ปีนะคะ มีอยู่4นักษัตรค่ะ นี่ค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ปีหนึ่งเราก็มาไหว้ครั้งหนึ่งนะคะ ให้ เราแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ นี่ค่ะ ปีฉลูมะโรงมะแม่ แล้วก็ปีจอนะคะ ปีชงในปีนี้นะคะ เราต้องมาฝากดวงกับเทพไทยสวยเอียะนะคะ ที่7ค่ะ วัดสัมพันธวงศ์หรือวัดเกาะนะคะ เป็นวัดเล็กๆนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเยาวราชนี้นะคะ เป็นวัดเล็กแต่ว่าร่มเย็นเงียบสงบมีพระนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ มองไม่เห็นไกลๆนิดนึง ค่ะ ในนี้ก็จะมีให้ไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ บริเวณด้านนี้ก็มีที่นั่งพักผ่อนนะคะ ร่มเย็นสบายค่ะ มีไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็พ่อปู่ฤาษี สามารถขอพรท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ วันนี้พระมหามณฑปที่มีองค์หลวงพ่อทองคำองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ วันนี้ ข้างบนปิดนะคะ ก็ ต้องมากราบไหว้หลวงพ่อทองคำในพระอุโบสถแทนนะคะ นี่ค่ะทางด้านนี้ค่ะ นะคะ ด้านอยู่ด้านในอุโบสถนะคะ
ภายในอุโบสถ
ในพระอุโบสถก็จะมี
มี
หลวงพ่อทองคำนะคะ ให้สำหรับกราบไหว้แล้วก็ขอพรนะคะ ใครสามารถเดินทางมาที่วัดไตรมิตรได้ทาง MRT มาลงที่หัวลำโพงได้นะคะ วันนี้ก็ได้ไหว้พระครบทั้งหมด 8 วันแล้วนะคะ ก็ต้องขอ กลับบ้านแล้วค่ะ เดินทางกลับบ้านด้วย MRT นะคะ ที่หัวลำโพงนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ